สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาหนุนใจพี่น้องนะครับในหัวข้อคุณชื่ออะไร
จงเขียนถึงทูตสวรรค์ของคริสตจักรที่เมืองเปอร์กามัมว่า พระองค์ผู้ทรงถือดาบสองคมที่คมกริบตรัสดังนี้ว่า เรารู้จักที่อยู่ของเจ้าที่ซึ่งเป็นบัลลังก์ของซาตาน ถึงกระนั้นเจ้าก็ยึดมั่นในนามของเรา และไม่ปฏิเสธความเชื่อในเรา แม้ในเวลาที่อันทีพาสพยานผู้ซื่อสัตย์ของเราต้องถูกฆ่าท่ามกลางพวกเจ้า ในที่ซึ่งซาตานอยู่นั้น แต่เรามีข้อที่จะต่อว่าเจ้าสองสามข้อคือเจ้ามีบางคนที่ยึดถือคำสอนของบาลาอัมอยู่ที่นั่น ผู้ซึ่งสอนบาลากให้วางสิ่งสะดุดต่อหน้าพวกอิสราเอล คือให้พวกเขากินอาหารที่บูชารูปเคารพและล่วงประเวณี เช่นเดียวกัน เจ้าก็มีคนที่ยึดถือคำสอนของพวกนิโคลาด้วยเพราะฉะนั้นจงกลับใจใหม่มิฉะนั้นเราจะมาหาเจ้าโดยเร็วและจะต่อสู้กับพวกเขาด้วยดาบในปากของเรา ใครมีหูก็ให้ฟังข้อความที่พระวิญญาณตรัสกับคริสตจักรทั้งหลาย เราจะให้มานาที่ซ่อนอยู่แก่คนที่ชนะ และจะให้หินขาวแก่เขาด้วย และบนหินนั้นจะมีชื่อใหม่จารึกไว้ซึ่งไม่มีใครรู้เลยนอกจากผู้ที่ได้รับ
ชื่อเสียงดีนั้นควรเลือกยิ่งกว่าความมั่งคั่งมากมาย และมีคนนับถือก็ดีกว่ามีเงินมีทอง
มีคนบอกว่าเราเนี่ยทุกคนเนี่ยจะมี3ชื่อ3ชื่อที่เราจะมีในชีวิต1คือชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้2ชื่อเสียงของเราหรือชื่อที่คนอื่นเรียก3คือชื่อที่เราตั้งให้ตัวเองนั่นคือลักษณะนิสัยของเรานี่คือ3ชื่อนะครับทวนกันอีกครั้งชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้ชื่อที่เพื่อนตั้งให้และชื่อที่เราตั้งให้ตัวเองตามลักษณะนิสัยของเราในพระธรรมสุภาษิตบทที่22ข้อ1บอกว่าชื่อเสียงดีเนี่ยเป็นสิ่งที่มั่นคงมากกว่าทรัพย์สินที่มากมายและดียิ่งกว่าความโปรดปรานทั้งสิ้น พระเจ้าของพระเจ้าก็ได้บอกเรานะครับว่าชื่อเสียงที่ดีเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าชื่อเสียงดีก็คือลักษณะนิสัยที่ดีครับผมลักษณะนิสัยที่ดีเนี่ยสำคัญยิ่งกว่าชื่อเสียง วันนี้เนี่ยชีวิตของเราทั้ง3ชื่อเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างชาวเมืองเปอร์กามัมในพระธรรมวิวรณ์แม้ชื่อเสียงของพวกเขาเนี่ยจะไม่ดีแต่ พระเยซูคริสต์ได้บอกกับคริสเตียนชาวเปอร์กามัมว่าแม้ว่าชีวิตของเขาชื่อเสียงของเขา ในเมืองนั้นจะไม่ดีเหมือนกับการกระทำของเขาที่ผ่านมานั่นแหละนะครับลักษณะชีวิตและนิสัยของเขาเนี่ยอาจจะไม่ดีแต่พระเยซูคริสต์ได้สัญญาว่าวันหนึ่งเนี่ยบนแผ่นดินสวรรค์พระองค์จะประทานชื่อให้กับเขาให้ชื่อใหม่กับเขาแล้วพระองค์จะทรงเรียกชื่อใหม่เขาข้อที่17บอกว่าเราจะให้แก่ผู้ที่มีชัยชนะและจะให้หินขาวแก่เขาด้วยที่หินนั้นมีชื่อใหม่จารึกไว้ซึ่งไม่มีผู้ใดรู้เลยนอกจากผู้รับเท่านั้น นะครับพระเจ้าของพระเจ้าทำให้เราเห็นว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยสัญญาว่าจะสลักชื่อของผู้เชื่อเนี่ยไว้ในหินสีขาวนะครับซึ่งเล็งถึงอะไรครับเล็งถึงชีวิตที่บริสุทธิ์แม้ว่าในโลกนี้เราอาจจะมีอดีตมีประวัติที่ไม่ดีพ่อแม่อาจจะตั้งชื่อเราแบบนึงเพื่อนของเราอาจจะเรียกเราในลักษณะหนึ่งหรือแม้บางครั้งตัวเราอาจจะกล่าวโทษตัวเองหรือเรียกตัวเองในอีกลักษณะหนึ่ง แต่พระเยซูคริสต์ทรงมองเราและเรียกชื่อเราอีกแบบหนึ่งนะครับพระองค์ไม่ได้เรียกเราตามการกระทำของเราแต่พระองค์เรียกเราด้วยพระคุณของพระองค์พี่น้องครับอยากให้เราได้รู้ว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยทรงเป็นองค์พระผู้ช่วยให้รอดไม่ได้มาตัดสินเรานะคนส่วนใหญ่อาจจะตั้งฉายาเราตัดสินเราผ่านสิ่งที่เราทำผ่านมาแต่พระเยซูคริสต์ทรงให้ชีวิตกับเราและทรงเป็นความหวังในชีวิตของเราว่าวันนี้พระองค์ทรงเรียกเราให้เป็นคนบริสุทธิ์วันนี้ไม่สำคัญว่าคนอื่นจะเรียกชื่อเรายังไงครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือวันนี้พระเยซูคริสต์ทรงเรียกชื่อท่านอย่างไรและพระองค์ทรงตั้งชีวิตของท่านไว้เพื่ออะไรนี่คือสิ่งที่สำคัญกว่าทุกชื่อเรียกในโลกนี้ใครจะเรียกท่านว่าอย่างไรเวลานี้ไม่สำคัญวันนี้ท่านต้องใส่ใจว่าพระเยซูคริสต์ทรงเรียกชื่อท่านว่าอย่างไรและเราทั้งหลายจะดำเนินชีวิตตามชื่อที่พระองค์ทรงเรียกเราอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้อยากหนุนใจพี่น้องว่าพระองค์ทรงเรียกชื่อของท่านเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านเราเป็นอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงเรียกหรือยังเราต้องสำรวจด้วยกันว่าวันนี้ชื่อเสียงที่พระเยซูคริสต์ให้กับเรากับลักษณะนิสัยเนี่ย มันตรงข้ามกันหรือเปล่านะครับและอีกข้อคิดหนึ่งก็คืออะไรล่ะครับที่เราจะทำเพื่อให้เรามีลักษณะชีวิตที่เหมือนกับองค์พระเยซูคริสต์ทรงเรียกเรามากที่สุดในพระวจนะของพระเจ้าบอกว่าพระองค์ทรงเรียกเราให้เป็นคนบริสุทธิ์วันนี้พระองค์ทรงเรียกเราทุกคนวันนี้คุณชื่ออะไรครับสำหรับเพื่อนเราเป็นใครสำหรับพ่อแม่และคำถามที่สำคัญที่สุดคือเราเป็นใครสำหรับพระคริสต์นะครับก็อยากหนุนใจพี่น้องในวันนี้นะครับขอพระเจ้าทรงสถิตกับพี่น้องและอวยพรพี่น้องทุกคนครับสวัสดีครับ